เราจะเปิดอีกแล้วนะเพื่อน เปิดอีกแล้ว เนี่ย สวยมากเพื่อนสวยมาก เนี่ย เป็นสวยมาก เนี่ย ต้มได้เยอะนะเพื่อนน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ได้เยอะ เนี่ย โอ้ นี่ขวดลิตรนะเพื่อนขวดลิตรหมดเลยนะ ขวดลิตรหมดเลยเนี่ย ไม่ได้ใส่ขวดเจ็ดร้อย ใส่ขวดลิตร เนี่ยดูดิ สวยมากๆเลย เดี๋ยวผมมาตั้งเรียงนี้แหละเพื่อนเอ้ย ตั้งเรียงให้ให้ชมก่อน เพราะว่า เพราะว่าเรา เราอยากโชว์เฉยๆ <laughs> อยากโชว์ อยากโชว์ ว่าน้ำมันเครื่องมันได้ เออ ไม่มีเจตนาอื่นนะเพื่อนผมทำคอนเทนต์ เอออบน้ำมันทำคอนเทนต์ แล้วก็หาความรู้ด้วย หาความรู้ด้วย นี่ปากแตกนะนะเพื่อนปากแตกหน่อย เนี่ย มาใกล้ๆดูมาใกล้ๆเลยส่องใกล้ๆ เห็นไหม สวยมากๆ เนี่ย สวยจริงๆเลย นะ น้ำมันอันนี้กลิ่นหอมนะเพื่อน กลิ่นหอมมากปากปากแตกนิดนึงปากแตก กลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ เนี่ย เราก็ ทำคอนเทนต์ หาความรู้เพื่อนหาความรู้ว่า น้ำมันที่เราอบได้มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องเก่าแล้วก็ อบเราแรกอะผมอบแค่ไม่กี่ลิตรเองลองดูอันนี้อบเยอะหน่อย เออประมาณห้าสิบห้าสิบลิตรห้าสิบหกสิบลิตร เราก็ทำคอนเทนต์หาความรู้ไปเรื่อยครับไม่มีเจตนาอื่นใดนะ อ่าไม่มีเจตนาอื่นใด คือเราทำไว้ใช้อ่ะ ทำคอนเทนต์ ถ้าอบได้เราก็ไว้ใช้เองนี่แหละเพื่อนเนี่ย จะเปิดอีก เปิดไปเรื่อย ได้เกือบสี่สิบลิตรแล้วนะเพื่อนได้เกือบสี่สิบลิตรแล้ว ผมอยากรู้ว่า ในถังเวลาเราอบหมดอ่ะเวลาเราอบอบหมดอ่ะ มันจะได้กี่ระบีกี่ลิตรแค่นั้นเองเพื่อนมันจะได้กี่ระบีกี่ลิตรผมอยากรู้แค่นั้นแหละ เนี่ย สวย สวยมากๆ สวยจริงๆเลย เนี่ย เนี่ย แถว สวยมาก ตอนอบจบอ่ะอบไปถามว่ามันไม่ออกแล้วก็จะดูว่าไอ ในถังอ่ะมันจะได้ มันจะได้ไอ เอ่อยางมะตอยเท่าไหร่เออมันจะได้ยางมะตอยเท่าไหร่ หรือมันอาจจะหมดเลยก็ได้นะเพื่อน เนี่ยดูดิ ดูดิสวยมากเลย สวยจริงๆเลย สวยมากๆอ่ะเดี๋ยวเปิดอีกขวดนึงก็ได้เพื่อนเปิดอีกขวดนึง ขวดจะหมดแล้วเพื่อนเอ้ยล้างขวดมาก็ไม่พอ ขวดในกองก็ไม่มีด้วย ขวดในกองก็ไม่มี เนี่ย สวย อ้าวหมดแล้วเพื่อน หมดแล้ว หมดแล้วต้องรอนะ ต้องรอ เนี่ยเดี๋ยวรอ เนี่ยถ้าเราอบจบแล้วนะ ไอตัวที่เป็นน้ำมันเครื่องเก่าที่ว่ามันเป็นแบบหมดแล้วนะเราจะเอามันใช้ เราจะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงได้ไหมเชื้อเพลิงแบบว่า ก็คือเราทำเป็นเชื้อเพลิงแบบว่าเผาต่อได้ไหมหรือยังไงไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูให้เพื่อนได้ชม ว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมเพราะหลังจากที่เราอบได้น้ำมันแล้ว เราก็จะไปลองแบบนั้นว่าจะได้ผลไหมอ่ะโอเคครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับแจ้ว